นี่คือวิวหิมาลัยอีกมุมหนึ่ง ของสิกขิมที่เรา มองเห็นผ่านจาก มุมสูงที่เรายืนอยู่ แน่นอนหิมาลัยยังเป็นความทรงจำ ที่เต็มไปด้วยความหมายของ จิตวิญญาณที่สูงส่ง การค้นพบหิมาลัย บางครั้งก็เหมือนการค้นพบตัวเอง เหมือนค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริง ของการ เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วหลายครั้งเราก็อาจจะต้องใช้ เวลาทั้งหมดของ ชีวิต
Which one is the Kanchenjunga?
ในการ มองเห็น
The one in the center?
อ๋อ นั่นคือคังเชียงชุง กะ
Is this or this?
ว้าว ภูเขาที่สูงที่สุด อยู่ตรงนั้นเอง นะครับ อันดับสามของโลก คันแชงชุงกา อยู่ข้างหน้าผมนี่เอง ตอนนี้เราเห็นภูเขานี้อย่างชัดเจนที่สุด สวยงามที่สุด แล้วก็เรา รู้สึกเลยว่าตอนนี้เราได้ เหมือนกับขึ้นมาอยู่บนสวงสวรรค์ บนดิน ที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติ อย่างสวยงาม ท่ามกลางหิมาลัย ที่เราจะรู้สึกอยู่ในความทรงจำของเราไปชั่วนิรันดร์กาล